เคยสงสัยกันไหมครับว่าเกมเล่นเอาตายจากมังงะเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าคุณอยากชนะหรือมีชีวิตรอดต้องมีทักษะอะไรบ้างเกมไหนมันยากง่ายหรือมีความน่าสนใจยังไงคลิปนี้ผมเลยอยากจะมาพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดจากมังงะทั้งสี่เรื่องนี้ครับ
IKUZO 赤狼！
Alice in Borderland ถ้าคุณโชคดีเนี่ยคุณก็จะได้ไปโผล่ในโลก Borderland ได้แบบไม่รู้สาเหตุมันก็จะดูคล้ายๆโลกปกติของเราเนี่ยแหละครับแต่บ้านเมืองจะรกร้างแต่ถ้าคุณสำรวจไปเรื่อยๆก็จะได้เจอคนอื่นซึ่งคนที่มีประสบการณ์ในโลกนี้นะต่างก็รู้ว่าพวกเขาจำเป็นต้องเล่นเกมแห่งความตายเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดต่อไปเพราะถ้าคุณไม่ยอมเล่นเนี่ยจำนวนวันที่คุณอาศัยอยู่ได้ในแดนนี้ที่จะเรียกว่าวีซ่ามันจะลดลงเรื่อยๆซึ่งคุณจะได้เพิ่มจากการเล่นเกมชนะเท่านั้นถ้าปล่อยจนวีซ่าหมดคุณก็จะโดนเลเซอร์ผ่ากระบาลไปครับทำให้อย่างแรกเลยก็คือคุณต้องมีความช่างสังเกตและวิเคราะห์ได้ไวเพราะตัวเกมมันไม่ได้อธิบายเรื่อง basic พวกนี้ให้คุณไว้ก่อนเลยคุณต้องไปถามจากผู้เล่นคนอื่นอย่างเดียวถ้าคุณไม่รู้เรื่องปล่อยจนวีซ่าหมดหรือคุณเข้าร่วมเกมแรกไปแบบงงๆก็จะมองได้ง่ายนะครับในแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีไพ่เป็นตัวบ่งบอกระดับตัวเกมจะแบ่งคร่าวๆเป็นสี่หมวดนะครับตามลายไพ่ก็คือโพดำข้าวหลามตัดดอกจิกแล้วก็โพแดงโพดำเนี่ยเน้นพละกำลังและก็ความอึดกำลังกายล้วนๆข้าวหลามตัดเน้นการใช้ตรรกะและการคำนวณดอกจิกคือเกมที่เน้นความร่วมมือกันแล้วก็ใช้ทั้งสมองและร่างกายแล้วก็สุดท้ายเกมโพแดงนะครับที่เป็นเกมที่เล่นกับจิตใจของคน นอกจากหน้าไพ่ก็จะมีเลขบนไพ่ที่แสดงถึงความยากของเกมนั้นๆมีไปตั้งแต่สองไปถึงตัวคิงมันเลยเป็นเหมือนเกมที่ไม่สอนเราเล่นแต่ว่าเน้นให้เราไปแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่นสำรวจโลกหาข้อมูลยิ่งถ้าสำรวจเจอพื้นที่จัดเกมเยอะก็จะมีตัวเลือกเกมให้เล่นเยอะแต่คุณก็ต้องเข้าเกมก่อนถึงจะรู้ประเภทของเกมอยู่ดีนะครับ เกมที่น่าสนใจในเรื่องก็อย่างเกมห้าโพธิ์ดำที่ต้องหาห้องเซฟให้ได้ระหว่างที่โดนฆาตกรอาวุธครบมือไล่ล่าเน้นที่พละกำลังและก็ไหวพริบล้วนๆหรืออีกแนวอย่างเกมคิงข้าวหลามตัดซึ่งเป็นการคำนวณบวกกับการอ่านคนถ้าเกมในระดับยากๆเนี่ยเกมก็จะยิ่งลึกแล้วก็จะมีทักษะหลากหลายที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับขนาดเกมโพดำที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมใช้กำลังก็มักจะมีทริคอะไรต้องแก้เสมอเพราะงั้นทั้งความฉลาดและก็ไหวพริบก็เลยต้องมีในทุกๆเกมครับซึ่งถ้าคุณอยากรอดคุณก็ต้องช่างสังเกตอย่างมากต้องหัดสำรวจหาข้อมูลแต่ที่สำคัญก็ต้องรู้จักตัวเองดีว่าเราไหวเกมแบบไหนเช่นสมมุติว่าคุณฉลาดสุดๆแต่ร่างกายไม่มีแรงเลยเนี่ยคุณก็พอจะเลี่ยงเกมโพดำไปได้อยู่ไปเล่นเกมอื่นที่อาจจะมีโอกาสรอดมากกว่าเพราะก็จะมีบางช่วงเหมือนกันที่ตัวเกมเปิดหน้าไพ่ให้ดูก่อนว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรก่อนที่เราจะตัดสินใจลงไปเล่นได้สรุปแล้วเกมใน Alice in Borderland เนี่ยถือว่าใช้หมดเลยทั้งสมองพละกำลังและก็การคิดวิเคราะห์และอีกส่วนที่สำคัญก็คือการวางแผนบริหารจัดการวีซ่าของตัวเองและหาทางเอาชีวิตรอดในแดนมรณะแห่งนี้ครับ คามิสมาโนะยูโทรินะครับหรือว่าเกมเทวดาน่าจะเป็นเกมที่สเกลใหญ่ที่สุดในนี้แล้วเพราะในโลกนี้อยู่ๆวันหนึ่งเด็กม.ปลายทั่วโลกจะโดนบังคับให้เล่นเกมโดยเกมแรกจะเริ่มตั้งแต่ในห้องเรียนและจะมีเกมต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียวที่จะได้สานต่อพลังของพระเจ้า หรือคือพลังของคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมานั่นเองหรือถ้าใครโดดเรียนวันนั้นก็ไม่รอดนะครับจะมีคนมารับคุณไปเล่นเกมอีกแบบแทนแถมอันนี้ดูยากกว่าอันปกติอีกในเกมเทวดาเนี่ยมันจะไม่ได้มีหมวดหมู่อะไรนะครับเกมมันจะหลากหลายแล้วแต่ผู้สร้างเกมเขาอยากจะสร้างเลยแถมตัวเกมก็มักจะซ่อนลูกเล่นหรือว่าคำใบ้เกมเอาไว้ตั้งแต่ในกฎหรือแม้แต่ในชื่อเกมก็ยังมีเป็นเกมที่ผู้สร้างเกมดูมีจินตนาการล้ำเลิศที่สุดแล้วแต่ก็เพราะมีพลังระดับพระเจ้านะครับแล้วก็มีทั้งเกมสั้นเกมยาวเกมที่เข้าใจง่ายหรือว่าเกมที่เขาต้องคิดเยอะก็มีครบเลยอย่างเกมแรกตอนเปิดตัวที่หลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านๆกันมาแล้วเป็นเกมดารุมะที่มาจากการละเล่นของญี่ปุ่นก็คือถ้าไอ้ดารุมะมันหันหน้ามาแล้วคุณขยับอยู่เนี่ยคุณก็จะตายคนเดียวที่จะรอดก็ต้องกดปุ่มที่อยู่ด้านหลังไอ้ตุ๊กตาตัวนี้ให้ได้เป็นการบังคับเล่นเกมแบบฉับพลันสุดๆแบบที่ไม่มีใครตั้งตัวทันเลยครับถ้าพูดตามตรงต้องมี skill พระเอกมันก็ต้องโชคดีโคตรๆจริงๆครับสำหรับการที่จะรอดในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่านอกจากพละกำลังหรือสมองที่สำคัญดวงก็ถูกนำมาเป็นความสามารถในเรื่องนี้เช่นกันเพราะจะมีอยู่เกมหนึ่งนะครับที่แค่จับไม้สั้นไม้ยาวกันเลยใครจับผิดก็ตายคือดวงล้วนๆเลยครับแต่ที่สนุกของเรื่องนี้ก็คือมันสร้างสรรค์ดีนะจะมีตั้งแต่เกมที่ให้พลังพิเศษเอาไปต่อสู้กับตัวละครในนิทานหรือจะเป็นแค่เกมเป่ายิงฉุบธรรมดาก็มีทั้งหมดในเรื่องนี้เลยแต่แน่นอนว่าถึงตายทั้งหมดนะครับเหมือนเป็นเรื่องที่อยู่กึ่งๆที่มีทั้งความมันแบบไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็การใช้สมองก็สรุปได้ว่านะครับเกมเทวดาแต่ละเกมเนี่ยโคตรยากแล้วก็ฆ่าตายกันง่ายจริงๆคุณต้องมีครบทั้งการสังเกตไหวพริบไวกำลังดีดวงโคตรดีเกมมันก็ถือว่าค่อนข้างกวนตีนผู้เล่นพอสมควรตั้งแต่การบังคับเด็กม.ปลายทั่วโลกมาเล่นเกมที่เหมือนมาลดประชากรวัยรุ่นเล่นๆนะครับเพราะงั้นเกมนี้ผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องหวังจะชนะหรอกครับผมไม่ต้องหวังจะรอดด้วยจริงๆประชากรส่วนใหญ่ก็น่าจะหายตั้งแต่เกมแรกในห้องเรียนแล้วล่ะครับ Liar Game เป็นเกมที่อันตรายต่อชีวิตน้อยที่สุดแล้วในนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับผู้ที่โชคดีถูกเลือกจะได้รับพัสดุปริศนาพร้อมกับจดหมายเชิญจากสำนักงาน Liar Game เนื้อความจดหมายจะบอกคุณว่าถ้าคุณอยากเข้าร่วมเกมให้เปิดกล่องดูได้เลยซึ่งเมื่อเปิดกล่องดูเกมก็จะถือว่าคุณเป็นผู้เล่นทันทีในกล่องเนี่ยคุณจะพบเงินสดหนึ่งร้อยล้านเยนหรือประมาณยี่สิบสี่ล้านบาทพร้อมกับกฎกติกาของเกมแรกนะครับที่คุณต้องเข้าร่วมเพราะว่าคุณเปิดกล่องมาดูแล้ว Liar Game เนี่ยก็เลยต่างจากเรื่องอื่นตรงที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยเข้าร่วมอย่างเต็มใจเพราะงั้นถ้าคุณไม่ขี้สงสัยไปเปิดกล่องก็รอดแล้วนะครับหรือถ้าคุณลงไปเล่นแล้วอยากถอนตัวก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งของเงินรางวัลที่คุณได้มาแต่เกมมันก็ยากขนาดที่ว่าบางทีชนะก็ไม่ได้กำไรหรือว่าขาดทุนเพิ่มก็มีแต่สำหรับคนฉลาดฉลาดคงเป็นแหล่งฟาร์มตังชั้นยอดเลยครับผู้จัด Liar Game ต้องการผู้เล่นเพื่อไปเล่นเกมหลอกลวงที่สามารถชิงเงินรางวัลได้เป็นร้อยร้อยล้านเยนแต่ถ้าแพ้ก็ติดหนี้เป็นร้อยล้านได้เหมือนกันเพราะงั้นถึงไม่ตายก็ติดหนี้เป็นทั้งชีวิตได้เลยนะครับ Liar Game เป็นเกมที่เน้นการหลอกลวงตามที่ชื่อบอกนั่นแหละครับทักษะหลักๆที่จำเป็นคือจิตวิทยาการวิเคราะห์คนการคำนวณวางแผนในเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการดีถ้าผู้เล่นร่วมมือกันแต่ก็ติดตรงที่ว่าจะมีช่องทางให้หักหลังกันได้ง่ายตลอดทำให้ในเกมนี้เราเชื่อใจใครไม่ได้เลยเกมที่ผมอยากยกตัวอย่างก็เช่นเกมขนของเถื่อนเกมทีมที่จะแบ่งคนเป็นสองฝ่ายสลับกันฝั่งหนึ่งขนกระเป๋ามาอีกฝั่งก็ต้องทายว่าในกระเป๋ามีเงินมาเท่าไหร่หรือไม่มีถ้าทายผิดก็ต้องโดนปรับเงินไปให้อีกฝ่ายอารมณ์เหมือนบอร์ดเกมที่ชื่อ Sheriff ถ้าใครเคยเล่นกันนะครับหรืออีกเกมอย่างเกมเก้าอี้ดนตรีที่ต้องอาศัยทั้งกำลังการใช้งานคนการวางแผนและหาข้อมูลการบริหารจัดการทรัพยากรเป็นเกมเกมหนึ่งที่มีองค์ประกอบเยอะและลึกมากทำให้เป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งใน Liar Game นะครับตัวสำนักงาน Liar Game ก็ค่อนข้างแฟร์กับผู้เล่นพอสมควรในเกมก็มักจะมีคนของสำนักงานคอยตอบคำถามและอธิบายกฎได้ตลอดว่าอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคุณสงสัยว่าแอบแหกกฎหรือเล่นอะไรเกรียนๆได้เบอร์ไหนมันจะ work ไหมคุณก็เดินไปถามเขาได้เลยเกมนี้นี่เป็นมิตรกับผู้เล่นที่สุดแล้วนะครับถ้านับใน list สี่เรื่องนี้เนี่ยตัวกฎของเกมก็ชัดเจนแถมยังเปิดช่องให้ผู้เล่นได้หาทางสร้างสรรค์ได้ค่อนข้างเยอะอีกด้วยสรุปแล้ว Liar Game เกมนี้คุณไม่ต้องวิ่งเร็วไม่ต้องกล้ามโตแต่ถ้าคุณสมองใหญ่สองร้อย ไอ คิว จริงๆเนี่ยคุณก็ชนะได้ไม่ยากครับเพราะต้องอย่าลืมว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆส่วนใหญ่ก็เป็นคนธรรมดาที่โดนหลอกมาด้วยความโลภยิ่งถ้าคุณมีทักษะในการล่อลวงหลอกลวงคนก็ยิ่งง่ายเลยครับเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นคนติดหนี้ที่กำลังเครียดแล้วก็โดนปั่นหัวเอาง่ายๆและอย่างสุดท้ายถ้าคุณสามารถแอบเอาคนที่คุณไว้ใจว่าจะไม่หักหลังเนี่ยเข้าไปเล่นเกมด้วยยิ่งการันตีชัยชนะของคุณได้ในหลายๆเกมเลยนะครับ Battle Royale คือโครงการจากรัฐบาลที่จัดขึ้นในทุกปีโดยจะนำเด็กม สาม จำนวนหนึ่งห้องไปปล่อยกันบนเกาะแล้วก็ให้ทำการเล่นเกมฆ่ากันให้เหลือคนสุดท้ายโดยจะสุ่มจากโรงเรียนทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับมังงะเรื่องนี้ก็เหมือนต้นแบบของเกม Battle Royale ที่เราเห็นในปัจจุบันนี่แหละครับ นักเรียนก็จะถูกรมแก๊สไปโผล่อีกทีก็กลางเกาะพร้อมกับปลอกคอที่มีสีแดงกระพริบกระพริบติดอยู่กับทุกคนจากนั้นก็จะมีครูมาอธิบายกฎทั้งหมดให้สั้นๆเลยก็คือนักเรียนทุกคนจะต้องฆ่ากันจนเหลือแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นใครที่ต่อต้านปลอกคอก็จะระเบิดทันทีและคุณครูก็ไม่ได้ใจดีกับคุณเท่าไหร่ถ้าใครคุยกันตอนครูอธิบายก็อาจจะขึ้นสวรรค์ไปตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเกมได้นะครับเพราะงั้นถ้าอยากรอดจากเกมนี้ต้องมีมารยาทในห้องเรียนด้วยนะครับตัวเกมก็มีระบบ Danger Zone ที่ได้ถึงเวลาที่ประกาศแล้วถ้าใครอยู่ในโซนนั้นก็จะปลอกคอระเบิดตายทันทีบังคับให้ไม่มีการหลบซ่อนตัวได้หรือถ้าทุกคนร่วมมือกันไม่ยอมฆ่ากันเลยเนี่ยก็จะโดนระเบิดคอทิ้งทุกคนเหมือนกันจากนั้นก็จะปล่อยตัวนักเรียนนะครับโดยจะเรียงออกไปตามเลขที่แต่ละคนก็จะได้กระเป๋า starter pack กันไปซึ่งจะสุ่มอาวุธในนั้นซึ่งมีหมดเลยครับทั้งหน้าไม้ปืนมีดหรือแม้แต่บูมเมอแรงน่าจะเป็นเกมที่โหดดิบแล้วก็ real ๆที่สุดใน list นี้แล้วนะครับกับไอเดียที่ล้ำเกินยุคสมัยทำให้เกมฆ่ากันของเรื่องนี้มันมากๆตัวเกมบอกกฎทุกอย่างไว้ค่อนข้างชัดเจนอาจจะมีความไม่แฟร์บ้างในเรื่องของการเริ่มต้นเกมกับลำดับการออกของผู้เล่นที่ถ้าออกคนแรกไงก็ได้เปรียบหรือการสุ่มอาวุธที่ใช้ดวงล้วนๆก็มีผลเหมือนกันในส่วนอื่นก็คงเป็นพละกำลังที่ทำให้คุณวิ่งเอาตัวรอดได้ตลอดหรือไม่ก็ทักษะการหลบซ่อนทักษะการล่าถ้าใครเก่งการ survival แบบเดินป่าทำกับดักปฐมพยาบาลแบบนี้ก็จะเยี่ยมมากเลยครับยิ่งถ้าคุณมีทักษะในการใช้อาวุธก็ยิ่งจะโคตรได้เปรียบเพราะในบริบทของเรื่องส่วนใหญ่มันก็เป็นแค่เด็กม สาม ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเพราะงั้นถ้าใครใช้อาวุธเป็นแล้วก็โฉดขณะที่จะลงมือทำได้เนี่ยก็คงไม่ยากมากที่จะชนะเกมนี้ครับ ก็จบกันไปตามนั้นนะครับสำหรับการแนะนำความยากแล้วก็อธิบายเกมจากมังงะทั้งสี่เรื่องนี้สำหรับผมใน list นี้เนี่ยผมชอบ Liar Game ที่สุดแล้วแต่เรื่องอื่นๆที่ยกมาก็มันไม่แพ้กันเลยนะครับลองตามไปอ่านกันดูนะทุกคนและก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่ผมชอบมากๆแต่ก็ยังไม่ได้มาพูดถึงเพราะว่าคลิปมันคงจะยาวเกินไปยังไงถ้าอยากให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็บอกไว้ได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าเกมเอาชีวิตรอดจากมังงะเรื่องไหนยากที่สุดอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมสวัสดีครับ